สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนกับอาจารย์แพทลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ที่จะมาทำนายดวงความรักของคนทั้ง 12 ราศีว่า ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงความรักของคุณจะเป็นเช่นไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกันนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะ ลูกแก้วของอาเครอนขึ้นมาค่ะ บอกให้เห็นเลยนะคะว่าดวงความรักของชาวราศีกันเนี่ยค่อนข้างที่จะอึดอัดเต็มไปด้วยความลึกลับ ความรู้สึกที่กังวลใจนะอีกฝ่ายมีเรื่องปกปิดซ่อนเร้นนะคะ ไม่ค่อยที่จะพูดจากันอย่างตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่นะคะ แต่ในเรื่องปกปิดซ่อนเร้นนั้นนะคะ มันจะเป็นในเรื่องของความเครียดหรือการรับภาระอะไรหนักๆที่เขาไม่อยากให้คุณรู้มากกว่าที่จะเป็นในเรื่องของมือที่3นะคะอาเครอนถือว่าเป็นลูกแก้วที่ให้ความสำคัญกับเรื่องงาน อาจจะมีปัญหาเข้ามาให้เขาหนักหัว แต่ทำให้เขาไม่กล้าที่จะบอกคุณนะคะ ไม่อยากให้คุณจะต้องมาคอยเป็นห่วง หรือไม่อยากให้คุณจะต้องมาคอยรับภาระนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตอาการของเขาดูให้ดีนะคะ แล้วก็ เป็นห่วงเป็นใยกันหน่อย เพราะว่าในเดือนนี้คนรักของคุณจะค่อนข้างเครียด แล้วก็คิดมากนะคะ มีความวิตกกังวลในเรื่องงาน แล้วก็เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หลายต่อหลายเรื่องทีเดียวค่ะ มันก็เลยทำให้ความรักและความสัมพันธ์ ฉันสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ลดความหวานลงไปนะคะ แต่สำหรับรายของใครที่มีลูกเล็กนะคะ ก็จะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของลูกและบุตรหลานเข้ามาทำให้เขาค่อนข้างเครียดทีเดียวนะคะ ต้องค่อยๆดูแลกันนะคะ ต้องการอยากรู้ดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ง่ายๆ เพียงกดดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออกสำหรับเดือนนี้ต้องลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ